สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมาอัปเดตรถนะคะโคโรล่าอัลติสอีกหนึ่งคันเลยในบริษัทเรานะคะที่น่าใช้งานนะคะ แล้วก็สภาพดีมากๆเลย คันด้านหน้านี้เลยนะคะ เป็นรุ่น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี Minor Change นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะคะ กับราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าคุณลูกค้าได้รถสภาพสวยงามนะคะ ราคาดีนะคะ ที่สำคัญเลยคันนี้ดอกเบี้ยถูกสุดๆนะคะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สำหรับในกลุ่มที่ลูกค้ามีเครดิตนะคะ แต่นะคะในกลุ่มลูกค้าไม่มีเครดิตไม่เคยมีประวัติผ่อนนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เรามีดอกเบี้ยให้ลูกค้าไปเลยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ดอกเบี้ยถูกขนาดนี้นะคะ มาเลยค่ะนะคะ มาจับจองมาดูรถกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าท่านเลยนะคะ ไล่ชมไล่ดูกันก่อนเลยนะคะ ว่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทที่ลูกค้าเสียไปนะคะ คุ้มค่าแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยค่ะ ก็คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่ขายดีตลอดกาลนะคะ Toyota Altis ของเราเนี่ยบอกเลยว่ายอดขายนำที่หนึ่งมาตลอดทุกเดือนนะคะ รอบคันนะคะ สภาพรอบคันโดยรวมคือดีมากๆนะ เป็นรถปลดระวางนะคะ รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ Daytime Running Light ด้านหน้าถึง สี่ ดวงด้วยกันนะคะ กระจังหน้าโครเมียม Minor Change นะคะ โครเมียมด้านบนนี่คาดยาวตลอดหน้ารถเลยนะคะ นี่เลยสภาพรอบคันดูค่ะ คุณลูกค้าขาสวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถสภาพดีมากๆ อยากให้ลูกค้ามาลองชมตัวจริงมาลองขับได้เลยนะจ๊ะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ หกกไก่นะสบฤษีนะคะ สองสี่เจ็ดสอง กรุงเทพมหานครนะคะ ใครชอบคันนี้ก็แคปป้ายทะเบียน ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์ เอมมี่ด้านล่างก็มีนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ก็ได้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ใครโทรก่อน จองก่อน มีสิทธิ์ก่อนแน่นอนค่ะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้โรงงานนะคะ สีเดิมแท้โรงงานนะ สภาพรอบคันดีมากๆ สีไม่เคยกลับสีไม่เคยทำสีมาแน่นอนค่ะ รับประกันเรื่องอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ว่าไม่มีเลยนะคะ คันนี้นะคะ ล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะ เป็นแม็กอลลอยโรงงานนะคะ ล้อแม็กอลลอยโรงงาน พร้อมยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ได้ยางใหม่นะคะ ยางใหม่รอแม็กไม่เป็นรอยนะคะ แม็กไม่เคยถูกการกินถนน ไม่เคยปีนฟุตบาทมานะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะ สภาพรอบคันนะคะ คันนี้มีฟิล์มมาให้นะคะ ฟิล์มก็ประมาณ สี่สิบ รอบคันเนาะ ไม่มืดมากจนเกินไป แต่ก็ไม่อ่าสว่างมากจนเกินไปนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถเลยนะ ของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะบอกเลยว่าภายในนะ Toyota Altis Minor Change ปี สิบเจ็ด ภายในออกแบบมาค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งค่ะอึ๊บพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำนะคะสามก้านสวยๆอย่างนี้เลยนะคะหนังแท้พวงมาลัยแท้เดิมโรงงานแน่นอนค่ะนะคะ นี่เลย multifunction นะคะที่พวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ นี่เลยจ้ะเลขไมล์นะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันโลนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจออกแบบมาค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ ดู smooth ตาดูสบายตานะคะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม นะคะ วิทยุนะคะสามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะก็เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะ เข้าเกียร์ง่ายแน่นอนไม่หลงเกียร์แน่นอนค่ะ มีที่นะจุดบุหรี่นะคะที่ชาร์จแบตให้อีกหัวหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะคะสองแก้วนะคะ ที่พักแขนนะคะพอดีมือเลยนะ ก็นี่เลยค่ะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ ของ Toyota Altis ปี สิบเจ็ด นะ ออกแบบมาค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะด้านในสวยลงตัวนะคะแอร์รูปทรง Minor Change นะ เป็นแอร์ทรงกลมนะคะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ ดีที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ผลิต Altis มานะ คือตัวแอร์ตัวนี้เลยนะ หมุนง่ายนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ คันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ กุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะนะคะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ สวยงามนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้าค่ะ ที่เปิดฝากระโปรงหลังอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่เปิดถังน้ำมันนะคะ อึ๊บ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะเบาะเดิมโรงงานนะ ไม่เคยหุ้มเบาะมานะคะเบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะคะเบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะ ผ่านการทำสปาเรียบร้อยแล้วนะ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ดีมากๆนะคะและนี่เลยค่ะนะคะกระจกทั้งสี่บานนะคะ ปรับไฟฟ้าคนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วตัวนี้นะคะ ก็ ขับรถออกไปสักระยะหนึ่งอะค่ะรถก็จะล็อกอัตโนมัตินะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าไม่ดีจริงไม่กว้างจริงนะคะแท็กซี่ไม่การันตีแน่นอนนะ รุ่นนี้บอกเลยว่าที่นั่งด้านหลังนะคะรองรับผู้โดยสาร นั่งแบบว่าสบายตัวมากๆนะคะเบาะนี่รองรับคนนั่งมากๆเลย ที่สำคัญเลยนะคะมีนะคะ ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะถึงสองจุดด้วยกันด้านหลังนะคะชาร์จแบตได้เลยนะด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังเดินทางไกลสบายๆเลยนะคะ สภาพดีนะรอบคันคันนี้บอกเลยว่าดีนะคะลูกค้าต่างจังหวัดนะคะไม่ว่างมาชมรถตัวจริงไม่เป็นไรนะคะเรามีบริการวิดีโอคอลนะคะหรือรีวิวตามจุดที่ลูกค้าอยากดูได้เลยนะคะนี่เลยค่ะนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลัง นะคะค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะรถคันนี้นะไม่เคยผ่านการติดแก๊สไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะคะเป็นรถเดิมน้ำมันล้วนเลย นะคะให้ชมกันเลยนะคะเดี๋ยวพาชมยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านหลังนี่เลยค่ะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มีให้ครบหมดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะนะของโรงงานหมดเลยเดิมโรงงานหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะรอยน็อตต่างๆไม่เคยถูกการแกะแงะไขแต่อย่างใดนะคะก็ ไม่เคยชนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ สวยๆมากๆเลยคันนี้นะคะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใครชอบมาเลยค่ะนะคะมาเลือกชมได้เลยนะเราไม่ได้มีตัวเลือกท่านแค่คันสองคันนะคะเรามีท่านเป็นโกดังเลยนะตามชื่อช่องเลยอาณาจักรอัลติสนะคะ นี่เลยค่ะนะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะรูปทรง Minor Change นะคะรูปทรงออกแบบมาค่อนข้างเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะช่วงท้ายของเขาบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยงามจริงๆนะคะไฟท้าย แอล อี ดี นะคะก็คิ้วโครเมียมคาดยาวนะคะคาดยาวนี้เลยนะโครเมียมแท้เพราะสัญลักษณ์ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะสวยงามนะคันนี้สวยงามนะคะคุณลูกค้าค่ะ ใครไม่เชื่อนะคะไม่สบายใจเนี่ยเอาเลขรถเนี่ยเช็คศูนย์ Toyota ได้เลยทั่วประเทศนะคะเรายินดีนะคะให้สำเนารถลูกค้าเนี่ยเช็คศูนย์ก่อนจองก่อนซื้อได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะคันนี้นะคะเป็น อ่าน้ำมันล้วนนะคะรองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างเริ่มราคาถูกลงแล้วนะคะก็ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนใช้รถทุกวันนะคะก็ถือว่าดีเลยเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่า นะคะห้องเครื่องนะบอกเลยว่าใจกลางความสำคัญของตัวรถนะคะจะอยู่ที่ห้องเครื่องเลยเดี๋ยวพาชมห้องเครื่อง อึ๊บ นี่เลยค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รับประกันเลยนะเครื่องของ Toyota Altis เนี่ยทนอึดถึกทนที่สุดแล้วในรุ่นนะคะบอกเลยว่า อ่ะให้ดูกันเอาเองดีกว่านะคะขอไม่พูดอะไรมากเลยนะ ให้สินค้ามันขายตัวมันเองดีกว่านะคะให้ดูรอยน็อตต่างๆเลยนะจ๊ะ มีการแงะแกะไขไหมเอ่ยนะคะไม่มีเลยแม้แต่จุดเดียวนะคะให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ รอยน็อตไม่เคยถูกการแกะแงะไขแม้แต่จุดเดียวนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานไหมดูเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะเม็ดอาร์คทุกอย่างคงสวยสภาพเดิมจากศูนย์เลยนะคะรอยซีลต่างๆแผ่นกันความร้อนสภาพดีมากๆตรงนี้ก็สำคัญเลยนะคะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะตามมอกต่างๆทุกอย่าง ถ้าฝาถูกเปลี่ยนมาบอกเลยว่าสติกเกอร์นี้ไม่มีแน่นอนนะเท่ากับว่าอันนี้เนี่ยคือเดิมแน่นอนด้านหน้าด้านหลัง นะคะ ให้ดูเลยนะคะแต้มสีโรงงานนะคะแต้มสีโรงงานนะคะ อยู่ครบหมดแน่นอนนะคะไม่มี ร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะคันเดิมไม่เอ่ยนะคะเดี๋ยวเราชมใกล้ๆกันเลย นะคะเดิมแท้แน่นอนค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะ เราไม่จำเป็นต้องพูดมากเลยนะคะรถสภาพสวยเนี่ยให้รถมันขายตัวมันเองนะคะให้รถมันขายตัวมันเองเลยนะคะลูกค้าเนี่ย มั่นใจแน่นอนนะคะว่าคนซื้อรถเนี่ยดูรถเป็นนะคะเกือบทุกคนนะคะไม่ต้องพูดมากนะคะดูเลยนะให้ลูกค้าดูกันชัดๆเลยว่าเดิมหรือเปล่าเอ่ยนะคะเครื่องนิ่งเครื่องเดิมแน่นอนนะคะเรามีบริการหลังการขายคุณลูกค้านะจ๊ะเราไม่ทิ้งลูกค้าให้โดดเดี่ยวแน่นอนค่ะนะคะ สวยงามนะคะ Toyota Corolla Altis คันนี้สวยงามจริงๆนะคะ โอเคเนาะเป็นไงกันบ้างคะนะคะกับรถที่มี่เพิ่งรีวิวไปนะคะเป็นรุ่น Toyota นะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ Minor Change นะคะปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ใช้งานอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโล นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์เอมี่เลย ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะลิงก์ ไอ ดี ไลน์ เอมี่มีอยู่ด้านล่างนะคะใครนะคะที่สนใจนะคะโทรมาก่อนได้เลยนะจ๊ะเข้ามาลองขับรถนะคะเข้ามาดูตัวจริงได้เลยหรือเข้ามาเลือกได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะคะบริษัทเรานะคะตั้งอยู่ในพื้นที่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะซอย เก้าสิบห้านะคะมาแล้วก็ติดต่อเซลล์เอมี่ได้เลยนะคะโอเคเนาะก่อนจากกันวันนี้นะคะก็รบกวนคุณลูกค้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ